สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่โรงเรียนบ้านห้วยเสือ ตำบลชะแล อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โปรดให้นายวัลลภ ยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เชิญผ้าห่มกันหนาว พระราชทานแก่ผู้ประสบภัยหนาว จำนวน หกร้อย ชุด ไปมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ โดยมีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชน พร้อมกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อผู้ประสบภัยหนาวจังหวัดกาญจนบุรี ได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ปกคลุม ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา และได้รับผลกระทบเป็นประจำทุกปีประกอบกับสภาพพื้นที่เป็นที่ราบสูง จากการสำรวจความต้องการเครื่องกันหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดกาญจนบุรีพบว่ามีประชาชนที่ยังขาดแคลนเครื่องกันหนาวจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ชุด โดยพื้นที่อำเภอทองผาภูมิมีประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวจำนวน เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ชุด แยกเป็นผู้สูงอายุ ห้าพันสี่สิบหก ราย เด็กยากไร้ ผู้อุปการะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย ผู้มีรายได้น้อย ห้าร้อยสิบหก ราย และผู้ประสบความเดือดร้อน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ราย โอกาสนี้ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้สูงอายุผู้ป่วยและผู้ป่วยติดเตียง จำนวน สาม รายได้แก่ ผู้ป่วยเพศชายอายุ สามสิบห้า ปี เป็นผู้ป่วยติดเตียงจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ ผู้สูงอายุเพศหญิงอายุ หกสิบ ปี มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงครึ่งซีก ผู้สูงอายุเพศหญิงอายุ หกสิบเก้า ปี มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง และเป็นโรคความดัน โดยได้มีการตรวจสุขภาพซักประวัติ แนะนำการดูแลผู้ป่วยจากแพทย์ พยาบาลโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ พร้อมนำผ้าห่มกันหนาว กระเป๋ายาพระราชทานไปมอบ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจอีกด้วย
กล้องทางนี้ค่ะ
ท่านผู้ว่ามียา มี
เครียดไหมตื่นเต้น ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้นเหรอ ตื่นเต้น
ที่เก้าสิบสี่
มันอาจจะต่ำนิดนึง
ของฟ้าหญิงจุฬาภรณ์นะครับวันนี้ท่านโปรดให้นำผ้าห่มกันหนาว นะครับ ท่านท่านผู้ว่า กระเป๋ายาพระราชทานเดี๋ยวยารับไปเลย แล้วท่านนายกเชิญทางนี้